สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมเช่นเคยครับช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับคนผู้เก่าครับผม วันนี้ก็พามาชมกับเจ้า Audi นะครับเป็นเครื่อง เอ้ยเป็นรุ่น คิว ไฟ คิว ห้า นะครับนี่ฮะ เครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับยามเย็น ใครมาหมูกระทะก็มีครับนี่เฮียเปียว ร้านแหนมเนืองก็มีครับนี่ฮาลองเบย์นะครับ แล้วก็โรงแรมมันตราวารีนะครับนี่ อยู่ด้านหลังร้านเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรถ โซน จอดซ่อมนะครับทั้งหมด ก็อ่ะมาดูคันนี้กัน อันนี้ก็ด้านหน้าซ่อมเสร็จแล้วนะครับจอดอยู่ห้าคันหกคัน ออดี้คันนี้นะครับมาด้วยอาการรถเครื่องสะดุดนะครับน้ำมันท่วมนะครับ ก็เอาไปหลายอู่มาแล้วไม่จบนะครับมาหาเรารับครบจบที่นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับคันนี้ก็หัวคอยหัวเทียน นะครับที่มีเสียหนึ่งสูบนะครับเปลี่ยนแล้วแต่ว่ารถยังมีอาการสั่นนะครับตัวปัญหาคืออาการสั่นของรุ่นนี้ก็คือนะครับหัวฉีดนะครับ หัวฉีดมีการหยดนะครับนี่ฮะมันจะเปียกอยู่สองหัวนะครับ การเผาไหม้ไม่ได้ครับนี่ฮะ ก็คือหัวฉีดกัก น้ำมันไม่อยู่เวลารอบเดินเบารถยังไม่สตาร์ทคือน้ำมันจะมีการหยด ติ้งติ้งลงไปที่หัวลูกสูบนะครับ ระบบรุ่นนี้เป็น ระบบเป็นการฉีดตรงของหัวฉีดนะครับจะไม่เหมือน อ่าท่อร่วมเอ้ยไม่จะไม่เหมือนหัวฉีดรถเก๋งบ้านเราทั่วไป รถเก๋งบ้านเราจะฉีดใส่ท่อร่วม ไอ ดี นะครับจะผ่านวาล์วเข้าไปแต่อันนี้ก็คือจะฉีดตรงที่หัวลูกสูบนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นแล้วก็จะผ่านปั๊มแรงดันสูงมาแล้วก็จะมาฉีดตรงลงที่หัวลูกสูบนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวเทียนหัวฉีดเปียก หัวฉีดจะเปียกอยู่สองหัวนะครับเนื่องจากหัวฉีดมีการหยด เดี๋ยวผมลองเอาไปเทสให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน
หัวที่หนึ่งมีอาการรั่ว หัวที่สองหัวสามสี่ไม่รั่วนะครับหัวที่หนึ่งหัวที่หนึ่งจะรั่วนะเนี่ย เดี๋ยวติ๋งๆเลย อันนี้ทดสอบเทสรั่วนะครับ นอกนั้นปกตินะ หัวที่หนึ่งนี้รั่วเลย ชัดเจนครับ
เราจะมีการ test อยู่เดี๋ยวเอาไป test ดูก่อนอันนี้คือเปลี่ยน test แล้วนะครับเรียบร้อย มีการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับตอนนี้ช่างหนอมก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหัวเทียนใหม่นะครับแล้วก็คอยใหม่ แล้วก็ตัวปัญหาอีกหนึ่งตัวนะครับของรุ่นนี้ ก็คือ ชุดวาล์วนะครับ บนฝาครอบนี่ครับ นี่ชุดนี้ แพงนี่ครับนี่หน่อยๆคอรอนี่ ชุดนี้ก็คือเป็นตัวควบคุมกำลังอัดหรือแรงดูดนะครับ ของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ปัญหาก็คือถ้าเรามันเสียนะครับ รอบเครื่องยนต์เราจะสวิงนะครับ อาจจะไม่นิ่งนะครับ จะมีการสั่นปึ๊บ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 นิดหน่อย ก็คือมอเตอร์เดินเบานะครับ มีการ ระบบไม่ตัวนี้มันจะเป็นไดอะแฟรมนะครับ มันจะเสีย ก็พิสูจน์ง่ายๆก็คือเปิดฝาเมาะในนี้แล้วก็เปิดถ้ามันดูดฟุบฟุบลงไปก็คือตัวนี้เสียนะครับ แล้วก็จะมีควันรถจะควันดำนิดนึงครับ แล้วก็มีการสะดุดนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนทั้งระบบ เดี๋ยวเรา รับครบจบที่นี่ครับผม อาการนี้ไม่ต้องห่วง ของ Audi นะครับ เจอประจำโรคประจำตัวนะครับ ทุกรุ่น เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ถ้าใครสนใจปรึกษาเรื่อง Audi มาหาเรานะครับ รับครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยาง ศูนย์ แปด หก แปด ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ